เพื่อนๆคะพอดีฟ้าเห็นโพสต์นี้นะแล้วก็เข้าไปดูในรายการทีวีค่ะ มีคนบางคนที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปฟังการไต่สวนของศาลคดีของคลิปนายกกับฮุนเซนนะคะ ฟ้ามีคำถามแบบนี้ค่ะว่า ขนาดศาลบอกห้ามแล้วว่าห้ามเผยแพร่หรือเอามาพูดอะไรที่ที่มีผลต่อรูปคดีเนาะก็ยังมีบางคนที่เอามาพูดเอามาเล่าเอามารีวิวเป็นฉากๆมาบอกว่าฝั่งนายกเสียเปรียบเรื่องกฎหมาย แบบนี้มันถูกต้องไหมคะเพื่อนๆแบบนี้เราจะเรียกว่ามันยุติธรรมได้อยู่ไหมแบบนี้มันคือการชี้นำสังคมไปล่วงหน้าหรือเปล่าคะในขณะที่คดีนี้ยังไม่ได้ถูกตัดสินนะแต่การเอามาพูดแบบนี้แล้วมันคืออะไรอะ เรายังเรียกมันว่าความยุติธรรมได้อยู่หรือเปล่าอะ แล้วทำไมคนกลุ่มที่มีความขัดแย้งกับนายกที่มีความเกี่ยวพันกับม็อบที่ไล่นายกอยู่ข้างทำเนียบตอนนี้ค่ะ ได้รับการอนุญาตให้เข้าไปฟังการไต่สวนคะแบบนี้เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าเขาจะไม่เอามาพูดคะ อาตั้งคำถามแบบนี้ค่ะว่า กรณีคลิปเสียงนายกเนี่ยถ้าเรามองในหลักการแล้วก็มองในแบบการเมืองนะคะฟ้าว่าถ้ามองในหลักการฟ้าว่านายกรอดแต่ถ้ามองในแบบการเมืองฟ้าว่านายกอาจจะผิดเรื่องจริยธรรมข้อแรกก็คืออังเคิลอยากได้อะไรให้บอกแล้วก็ข้อสองที่บอกว่าแม่ทัพภาคที่สองอยู่ฝั่งตรงข้ามกับรัฐบาลกรณีที่แม่ทัพภาคที่สองอยู่ฝั่งตรงข้ามรัฐบาลก่อนหน้านั้นฮุนเซนบอกว่าเขาไม่ชอบแม่ทัพภาคที่สองถ้านายกไม่พูดในลักษณะที่แยกคู่ขัดแย้งออกจากกันนะคะการคุยระหว่างนายกกับฮุนเซนมันจะราบรื่นไหมคะมันจะมีความตึงเครียดไหมคะ การคุยของนายกฟ้ามองว่ามันเป็นการแยกคู่ขัดแย้งออกจากกันถ้าบอกว่าอ๋ออย่าไปสนใจเลยเขาอยู่คนละฝั่งกับรัฐบาลเขาก็ทำเท่ๆไปอย่างนั้นแหละฮุนเซนก็จะได้รู้สึกดีขึ้นเออเขาก็รู้สึกว่านายกอยู่ฝั่งเดียวกับเขาการคุยใน step ต่อไปมันก็อาจจะง่ายขึ้นถูกต้องไหมอันนี้มองในฝั่งของหลักการนะคะและที่บอกว่าแม่ทัพอยู่คนละฝั่งกับรัฐบาลถูกต้องแล้วค่ะ กองทัพกับรัฐบาลเขาทำงานกันคนละบทบาทหน้าที่นะคะกองทัพมีหน้าที่ปกป้องแผ่นดิน เขาจะต้อง aggressive คือเขาจะต้องมีความก้าวร้าวเฮ้ยฉันจะต้องรบฉันต้องแสดงแสนยานุภาพแสดงความแข็งแกร่งอันนี้ถูกต้องแล้วค่ะเพราะเขาเป็นทหารไงคะ แต่ในส่วนของรัฐบาลเขาก็ต้องพยายามเจรจาเพื่อไม่ให้เกิดสงครามเพื่อไม่ให้การสูญเสียและต้องชนะในเวทีโลกและกรณีที่บอกว่าอังเคิลอยากได้อะไรให้บอกในมุมฟ้านะคะฟ้ามองว่ามันเป็นการพูดตรงๆกับถามตรงๆตรงประเด็นเลยเฮ้ยอยากได้อะไรวะบอกมาสิมันจะได้จบไม่ต้องยกเมฆไม่ต้องอ้อมค้อมค่ะ มันจะได้คุยกันในประเด็นที่เราต้องการจะคุยถูกไหมและการคุยแบบนี้นายกทั่วโลกหรือผู้นำทั่วโลกเขาก็ทำกันค่ะมันเป็นการเจรจาที่เป็นเรื่องปกติมากๆเพราะการเจรจามันคือการหาประโยชน์ร่วมกันค่ะ และในกรณีการเมืองรู้สึกว่าประเทศไทยกองทัพกับรัฐบาลไม่เป็นเอกภาพถูกต้องไหมและในกรณีที่บอกว่าอังเคิลอยากได้อะไรให้บอก ก็ไปตีความว่าเขาจะขายชาติและถ้าอังเคิลบอกว่าอยากได้แผ่นดินตรงไหนจะยกให้เขาหรือเปล่าอันนี้คือการตีความนะคะและหลังจากที่นายกกลับมาจากการคุยกับฮุนเซนก็ไม่ได้มีการลงนามหรือทำสัญญาใดๆเพื่อจะยกอะไรใดๆให้กับกัมพูชาถูกต้องไหมคะถ้าต่อไปเราต้องใช้งบประมาณจำนวนมากเพื่อจะเลือกนายกมาสักคนหนึ่งมาให้บริหารประเทศ ซึ่งเขายึดโยงกับประชาชนฟ้าว่าในมุมของประชาชนนะคะ เขาไม่ได้ต้องการนายกที่เข้มแข็ง ที่แข็งแกร่งแบบทหารค่ะ เขาต้องการนายกที่เข้ามาทำยังไงก็ได้ เพื่อขับเคลื่อนนโยบายที่สัญญากับเขาตอนหาเสียงอะให้ได้ ถ้าเกิดว่าเราได้ผู้นำมา แต่ผู้นำในบทบาทสังคมที่จะต้องตีตาว่าต่อไปนี้ ผู้นำจะต้องเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใต้บังคับบัญชา และพูดอะไรก็จะต้องกังวลไปหมด ทุกประโยคต้องระวังไปหมดเพราะกลัวผิด แบบนี้เราจะเอานายกมาทำไมคะ เราจะต้องได้นายกที่ไม่กล้าชน ไม่กล้าปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ไม่กล้าปราบยาเสพติดแบบนั้นเหรอคะ ประชาชนจะได้อะไรคะ แล้วงบประมาณกว่าพันพันล้านจะมีค่าอะไรคะ